เก้าวัน อืม เก้าวันสองสองมิถุนาโอเคค่ะเรียบร้อย วันนี้เมื่อกี้เมื่อวานนี้เกิดแอสตราอันนี้คือ เข็มที่สอง ก็คือว่านัดเข็มที่สองสิบห้าตุลาใช่ไหมคะ แล้วก็คือเข็มแรกฉีดตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉีดตั้งแต่เดือนเลย
มิถุนาเจ็ดมิถุนา
เข็มที่สองยังไม่ได้ฉีดเนาะ
ยังครับยัง
ฉีดแล้ว มีเอกสารแสดงให้หนู
ไปลงเรือครับเรือ
ก็ได้ คนเกาะอะค่ะ พร้อมไหม ดูค่ะหมอพร้อมค่ะ
พร้อม พร้อม
จะไปเกาะล้านได้ครับ เข็มที่สองสิบเอ็ดมิถุนา โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ เที่ยวของตั้งวันนี้ก็ได้นะ
ก็ถ้าเกิดปัญหาที่จะไปเที่ยวใช่ไหมถ้าไปเที่ยวตอน ตอนนี้ลงไม่ได้
จองไปแล้วมันก็ไม่ได้
อันนี้ผมเข้าใจครับแต่ว่ามันเป็นมาตรการของเขา
อันนี้นะคะ ลงที่จอ หนึ่งแมตรลงนิดนึงค่ะนิดเดียวนะคะนิดเดียว ข้าเขียว โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขายดีไหมอ่ะ แต่ทนไม่ไหวแล้วเนี่ย ใครยังทน
หัวเรือเลย
น้ำอะไรกินได้มะม่วงแล้ว
รวมกันมา
มา ไม่มีเศษ จะโอนบัญชีหรือว่าใช้บัญชี ก็ไม่มีเศษก็ไม่ต้องเข็นมาบอกว่าคนคน
ครับผมหลังจากมีกระแสในการว่ามีผู้ติดเชื้อ สูงสูงขึ้นทุกวันครับทางเกาะล้านนะครับมีผลกระทบต่อ การเปิดเมืองใน ในตอนนี้หรือว่ายังไงครับในโครงการนี้เองครับ
คือคือขณะนี้เนี่ยในส่วนของภาพรวมเนี่ยก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มนะครับและทางเกาะล้านก็จากการตรวจแล้วก็มีผู้ติดเชื้ออยู่ในระดับหนึ่งตอนนี้ประมาณอยู่ ในรอบแรกเนี่ยประมาณหกคนที่เอาไปรักษาแล้วแล้วก็ตอนนี้กำลังเฝ้าระวังแล้วก็ตรวจ นะฮะตรวจอยู่นะครับก็ เป็นการที่เราจะต้องดำเนินการในการตรวจเชิงรุกให้กับชาวเกาะล้านด้วย นะครับซึ่งในขณะนี้เนี่ยในส่วนของเกาะล้านเนี่ยก็ได้ กำลังจะดำเนินการนะครับในเรื่องของการที่จะปิดเกาะล้าน นะครับเพราะว่าชาวเกาะล้านเองเนี่ยได้ลงชื่อ นะครับมาแล้วก็ส่งมาที่ผมนะครับว่าขอให้มีการปิดเกาะล้าน นะครับในช่วงนี้สิบสี่วันให้ดูรอบของของเชื้อ เพื่อที่จะเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดเหมือนทุกครั้งนะครับเกาะล้านนี่จะเป็นผู้ที่เสนอมาเองเลยว่าขอปิดนะครับซึ่งผมก็ได้กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดไปแล้วว่าเกาะล้านต้องขอปิดนะครับสิบสี่วันเพื่อที่จะเป็นการสกัดกั้นการแพร่ระบาด นะครับซึ่งก็ดำเนินการไปตาม วัตถุประสงค์ของพี่น้องชาวเกาะล้านแล้วก็ทางเมืองก็ได้ลงไปช่วยกันดูแล อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของเรื่องแผนงานในการเปิด พัทยานะครับหรือว่าแผนงานในการที่จะเปิดในวันที่หนึ่งกันยา หรือหนึ่งตุลาที่ได้มีการวางมาตรการไว้เนี่ยนะครับ ในขณะนี้เนี่ย คาดว่า แผนการในการเปิดไม่ใช่แต่เพียงพัทยาอย่างเดียวนะครับก็ในส่วนของพื้นที่อื่น ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยก็ จะเลื่อนนะครับตอนนี้นี่คือคาดการณ์ว่าเลื่อนในการเปิดรับนักท่องเที่ยว นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เรายังต้องดำเนินการต่อหรือเป็นการเตรียมการไว้ก็คือในเรื่องของการ เตรียมในการทำซีลรูทนะครับทำ เอส โอ พี ก็คือในเรื่องของวิธีการหรือว่าคู่มือในการรับนักท่องเที่ยวกลุ่มที่จะเดินทางเข้ามาตามแผนในการเปิดเมืองเปิดประเทศของรัฐบาล นะครับเราก็ต้องดำเนินการต่อเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมไว้ นะฮะให้แล้วเสร็จพร้อมที่จะเปิดได้ทันทีหากรัฐบาล พร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เข้ามานะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการนะครับว่าว่าเราคงไม่รอว่าพอเปิดแล้วต้องค่อยมาดำเนินการในการจัดทำแผนจัดทำเส้นทาง นะฮะเราจะต้องทำเตรียมไว้ก่อนเปิดเมื่อไหร่เราก็พร้อมทันที นะครับส่วนในเรื่องของ การลงทุนต่างๆหรือว่าในเรื่องของงบประมาณในการพัฒนาณวันนี้เนี่ย นะครับร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีของของรัฐบาลเนี่ย ผ่านการพิจารณาของกรรมาธิการไปแล้วนะฮะจะอยู่ที่ในเรื่องของการที่จะนำเสนอสู่สภาผู้แทนราษฎร นะครับพอนำเสนอสู่สภาผู้แทนราษฎรเสร็จก็จะเป็นกฎหมายออกมานะครับเพราะฉะนั้นงบประมาณที่เราได้นำเสนอแล้วก็ได้ไปชี้แจงต่อ สภาผู้แทนราษฎร แล้วก็วุฒิสภาเนี่ย นะครับผ่านการพิจารณาของคณะอนุกรรมาธิการและคณะกรรมาธิการของทั้งสองสภาเรียบร้อยแล้ว นะครับงบประมาณก็ยังเดินหน้าต่อในเรื่องของการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นนีโอพัทยา นะครับนีโอนาเกลือหรือนีโอเกาะล้านนะครับก็ยังคงเดินหน้าต่อในเรื่องของงบประมาณเพื่อที่จะรองรับ ภาวะในเรื่องของการผ่อนคลายหรือการเจริญเติบโตหรือการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ นะครับที่ทางรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานทางด้านเศรษฐกิจได้มีการคาดการไว้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยก็จะเริ่มมีการฟื้นตัวเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมนะครับเพื่อที่จะรองรับ นะครับส่วนมาตรการในเรื่องของการที่จะป้องกันการแพร่ระบาดนะครับหรือว่าการจัดสรรงบประมาณสำหรับในเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ย นะครับเราก็ได้เตรียมไว้นะครับทั้งหมดเช่นเดียวกัน นะครับควบคู่กันไปสำหรับในเรื่องของงบพัฒนาแล้วก็งบในการควบคุมโรคแก้ไขปัญหาดูแลประชาชนที่เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ครับ
นายกคะ